เว้าตามความรู้สึกความเป็นจริงตั๊ว มันแซ่บหรือบ่แซ่บ เว้าให้มันดีๆ เท่านั้นล่ะ เว้าบ่ดีปากอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้ แซ่บหรือบ่แซ่บ
นั่น
กราบสวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวกสินอีกแล้วจ้า มาผู้เดียวอีกตามเคยจ้า พ่อใหญ่นั่งอยู่ข้างๆ นี่ ลาวเฮ็ดงาน ก็เลยกินผู้เดียว มื้อนี้ได้ยำวุ้นเส้นจ้า มา กินเลยบ่เว้าหลาย หิวข้าว ก่อนอื่น ขอแก้คาวก่อนเด้อ เออ มันวุ้น ของมัก อันนี้ใส่บักพริกประมาณ 10 หน่วย สีคือจั่งบ่เผ็ดนี่ล่ะ แต่ว่าซิมเบิ่งแล้ว เผ็ดอยู่ สียำเนาะ คือเป็นจั่งซี้เหรอ เป็นตาบ่แซ่บให้ แซ่บบ่เนาะ แซ่บหรือบ่แซ่บอะ ซิมมาอีกกัน ข้อยว่ามันบ่เผ็ด ข้อยย้านพ่อใหญ่ลาวกินนำ ข้อยเลยบ่เฮ็ดเผ็ดหลาย บักพริก 10 หน่วย เอาพ่อใหญ่มาซิมเบิ่งกัน พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ มาซิมเบิ่งนะ เอา มาซิมข่อยนะ เอาเร็วๆ มาซิม เอาซิม แซ่บบ่ แซ่บบ่
ถามตากูเตะ เขาว่าบ่แซ่บ กะสิบ่ว่ากูบอก
เอา พ่อใหญ่นี่แหม เว้าตามความรู้สึกความเป็นจริงตั๊ว มันแซ่บหรือบ่แซ่บ เว้าให้มันดีๆ เท่านั้นล่ะ เว้าบ่ดีปากอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้ แซ่บหรือบ่แซ่บ
นั่น กูว่าละตั๋ว แซ่บจ้า แซ่บบักคัก
เออ ก็แค่นั้นล่ะ งึดหลาย แซ่บก็แซ่บหนี สิกินเองบัดนี้ นั่น แสดงว่าแซ่บอีหลี